เอาวันนี้เอาไปจะเอาไปลงโซเชียลให้คนที่รักอ้ายเห็นได้หมดเลยว่าเนี่ย น้องเวลาน้องใจบ่นผมเนี่ย
แล้วรถ
ไม่น่ารักเลยพี่พี่พี่
ไปดูไม่ไปให้ชาวโซเชียลดู
พี่พี่ดูนะครับ
รถอยากได้รถอยากได้นู้นคันนี้บอกว่าฮาเล่สองคันจอดจนสนิมขึ้นบิดสักแอะยังไม่บิดเอามือปาดนี่ฝุ่นดำปี
อืม นี่พี่ดูเลยไม่ได้น่ารัก
แต่บอกว่า ไม่ได้
บนเวทีเลยพี่ดูดิ
ไม่ได้ขับขอจะจอดเอาไว้เช็ดถูแล้วขอร้องล้างหน่อยนี่สองปีแล้ว ไม่ถูแม้แต่แอะเดียวบอกว่าให้เอาไปขี่หมวกกันน็อกมาให้ซื้อมาก็อ่ะเดี๋ยวอ่ะลืมอีกแล้ว รถว่างแล้วก็ แล้วซื้อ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 เงินสดขี่อยู่สองขยักนุ่น
ทองยักษ์ไปว่าไปไปว่าสองรอบเลย
มดทำรัง
<laughs> นี่ดูเลยครับ นี่บ่นบ่นนี่บ่นอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยจริงๆนะอันนี้เพิ่งดึงมาถ่ายเกือบชั่วโมงแล้วบ่น กี่โมงแล้วอ่ะ
บ้านเนี่ยบ้านโอนตังโอนตังทำบ้านดูทุกเดือนทุกเดือน ผ่านมาหกเดือนแล้วเพิ่งได้เสาเข็ม
<laughs> แล้วพี่ไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาเองใน
แล้วไม่ตามอ่ะ
โครงการแล้วก็รับเหมา
บอกให้ไปดูวันนั้นโบจี้ให้ไปดูบ้าน บอกว่าจะไปดูจะไปดูเนี่ยผ่านมาสี่วันแล้วยังไม่ไปเลย
อืมแล้ววันนั้นไปดูแล้ว
แล้วไม่ หลังนู้นพัทยา
<laughs> พัทยาไม่ได้ไป
บอกว่าให้ไปดูหลังพัทยาแล้วไม่ใช่ไม่ว่าง
เอานึกว่าไปดูหลังใกล้หลังนี้ก่อน
ก็ดูหลังนี้แล้วให้ไปดูหลังนู้นด้วยแล้วไม่ใช่ว่าไม่ว่างว่าง
โอ้วันนั้น ขนาดดูหลังนี้ก็สองทุ่มแล้ว
ว่างอยู่ทุกวันแล้วว่างอยู่ทุกวัน ไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้น
<laughs> จริงจัง
เออ เดี๋ยวเอารถเอาโน่นนี่เออเดี๋ยวซื้องั้นช่วยล้างคันที่มีให้ก่อน ล้าง เป็นแมวนอน เพิ่งทำรังนะ โอ้
มันก็อยู่กับเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยเราก็เห็นมันอยู่เดินผ่าน
นี่คุณประตูรถ บี เอ็ม เนี่ยเปิดมาเนี่ยยางติดมือ มันละลายแล้ว ขับขับเคลื่อนมาหน่อย
รถไม่ได้ รถไม่ได้ขับ เราจอดอยู่มันก็เราก็เห็นมันทุกวันเราไม่ได้ใช้เราก็เห็นมันทุกวันมันก็จอดอยู่ โดนบ่นแนวนี้ ผม ผมวันนี้ผม เหมือนใส่เสื้อสีผิดไปเนี่ย จะเป็นเพราะสีเสื้อ
เวลาทำอะไรไม่ตามตาม โทรตามถามเขาครั้งสุดท้ายเรื่องรถเมื่อสองเดือนที่แล้ว ทุกวันนี้ถามอัปเดตยังตอบไม่ได้เลยว่า มันอยู่ยังไง แล้วรอซ่อมรอรอใครรอใคร เขารออะไร
อ่ะมาแล้วปุ้ยจะลงใต้ยังสี่ห้าวันนี้อย่าบ่นสิ อืม เนาะ ไม่เห็นต้องบ่นกันเลย
ให้ไปให้เขาไปดูสภาพรถตอนนี้ที่มันจอดแบบง่อยแบบถ้าคนคือติดเตียงไง ถ้ามันเป็นคน
ทำไม
คือติดเตียง อ้าว
ทำไมมาติดเตียงกันไป
มัน มันไม่ได้ขยับร่างกายคือมันนอน
เออ
อะไรวะ
มันจอด
มันนอนคือถ้ามันคือไม่คือถ้าเป็นคนคือนอนอย่างนี้แล้วน้ำท่าไม่ได้อาบ
มันจอดอยู่
<laughs> คือป่วยแล้วคือติดเตียงเนี้ยเหลือแค่ถอดสายออกซิเจนแล้วคือไปเลย
มันไปไปสตาร์ทได้ปุ้ยสตาร์ทมันอยู่ทุกอาทิตย์
เข็นไปเติมน้ำมันบ้างแห้งไม่ไหว
แล้วกินน้ำมันน้ำมันให้เพื่อนซื้อมาเติมอยู่ ปุ้ยเพิ่งซื้อปั๊มลมใหม่ไปเอ้ย ลิ้นพันปั๊มลมปุ้ยเพิ่งซื้อมาใหม่ไว้เติมไว้เติมลมยางรถ
รถเนี่ยเขา รถเขาซื้อมาเพื่อที่เขาจะออกไปดิไปแล้วตอนที่จะซื้อแบบเออนี่เลยอ่ะโอเคถ้าเกิดจะขี่อ่ะก็ซื้อสองคันขี่คนละคันจะได้แบบ พอชวนไปไอเราไม่ได้เป็นตัวต้นเรื่องอยากจะขี่ พอได้เอาขี่ด้วยกันเออก็ก็ชอบด้วยขี่ ชวนไปไปขี่อันตราย บอกอันตราย
ปุ้ยเป็นห่วงไอ้
แล้วซื้อเพื่อ
ปุ้ยปุ้ยให้ขี่ได้เอาเอาเอาจริงจังไหม ให้ขี่ได้แต่ปุ้ยบอกแล้วว่าให้มันให้มันเลยถนนนี้คืออาจจะหาใครขับไปให้ก่อนให้มันเลยถนนบ้านเราคือถนนบ้านเราอ่ะอย่าว่าแต่แต่ปุ้ยขับเองปุ้ยยังกลัวเลยถนนเส้นนี้มันเลยเส้นนี้ปุ้ยว่าเออขี่แบบต่างจังหวัดที่มันโล่ง
แล้วจะกลัวอะไรแล้วกลัวแล้วซื้อทำไมกลัวก็ต้องไม่ซื้อกลัวคือไม่ซื้อไม่ใช่ว่าซื้อซื้อมาแล้วกลัวไม่ขี่ คือเพื่อไงเพื่อมันไม่ได้สองบาทไง
ๆโอนเสร็จยังปุ้ยจะเดินทางแล้ว ผมก่อนนี่
อืม
แล้วพรุ่งนี้ไอ้ไปงานบทกี่โมง
เก้าโมง
บทฟ้องนะฟ้องบทที่วัดไหนที่นี่หรอ
ปาจีน
อันอานุอนุโมทนาพูดไปถูกแล้วอโมทนาเอ้ย อนุโมทนาบุญด้วยนะนาคนาคฟ้อง
ฝากซองมาซองซองฝากซองเอาตังค์ใส่ซอง
นาคฟ้องนะ นาคฟ้องรู้ป่ะว่า
แต่หน้าซองว่าลำไยแล้วครอบครัว
ด้านเดือดนี้ แอลกอฮอล์มีงานห้าวันเองนะนาคฟ้องนะนาคฟ้องไว้บวชใหม่ตอนที่แอลกอฮอล์มีงานทุกวันนะหาดูเดือนไหนที่แอลกอฮอล์มีงานทุกวันนะ นาคฟ้องนะ เอาแล้วไอ้มีงานต่อที่ไหน
ร้อยเอ็ด
อ๋อไปปาจีนเสร็จก็ไปร้อยเอ็ดเลยเวลาปล่อยไปบนเสร็จได้ยัง ไอ้สวยนะสวยเนาะ
คืออันนี้เป็นการพูดเป็นการพูดเพื่อกระตุ้น กระตุ้น energy ในร่างกายให้รู้สึกว่าอยากจะแบบอยากจะเอาขับรถออกไปขับอยากจะล้างรถอยากจะตามนู่นนี่นั่นบ้างเพราะตอนนี้
อืม
energy energy เป็นอย่างงี้ energy เอื่อย energy แบบถ้าถ้าเป็นคนคือหลับ energy คือหลับหลับอยู่แบบไม่มีการแบบเฮ้ย
ไม่ลา
ปลุกอะไรเงี้ยนี่คือการกระตุ้นแบบเอ๊ะเฮ้เออ
โอเค จะจำและนำไปปฏิบัติตามครับ
พรุ่งนี้ก็ลืมเหมือนเดิมแค่ ถือแก้วน้ำเนี่ย จะเอาขึ้นบนบ้านเนี่ยเดินแล้วเอาไปวางไว้ตรงโต๊ะสนุกแล้วก็ลืม แค่ถือแก้วน้ำ เมื่อวานปอกทุเรียน จะเอาไปเก็บตู้เย็นถือไปนู่นเกือบขึ้นห้อง ถือไปไหน คนเรามันต้องลืมขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้แต่บางมันไม่เกี่ยวกับอายุนะบางคนนะเพื่อนปุ้ยอายุเท่าปุ้ยก็ไม่ได้ลืมเหมือนปุ้ยนะอันนี้จริงนะ
อืม
อืม หรือว่าปุ้ยจำได้แค่ไอ้อย่างเดียว ปุ้ยเลยลืมอย่างอื่นแมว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 เดี๋ยวไปดึกดอก โอเค นะ รักกันไม่บ่นไม่บ่น